สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับกลับมาอยู่กับเทปนะครับใน Channel Taste of Tape อีกครั้งนะครับเทปหายไปเนิ่นนานมากราว1ศตวรรษนะจ๊ะไม่ได้มาเจอกันเลย แล้วก็ไม่ได้มาแนะนำสิ่งดีๆ แล้วก็ไอเทมเด็ดๆ ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันมาประมาณ 6 เดือนนะครับ ถึงเวลาคราวนี้นะครับจะมีไอเทมดีๆ 1 ไอเทมที่เทปเพิ่งจะได้รับมานะครับ แล้วก็ลองใช้เขาจริงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหรือหนังศีรษะที่รู้สึกว่าผมของเราเนี่ยมันเริ่มไปตามวัยนะครับ หนังศีรษะเริ่มเปิดโล่งเส้นผมหลุดร่วง รู้สึกว่าผมบางนะครับ ศีรษะเริ่มล้านแล้วนะครับ ต้อง stay tuned ที่คลิปวิดีโอนี้ไว้ เดี๋ยวเทปจะเอาตัวช่วยดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันแน่นอน ยังไงก่อนไปดูกันอย่าลืมกด subscribe นะครับ channel ของเราเอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งริงๆให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเคล็ดลับของเทปในการที่จะมีผมหนาดกดำมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับ ยังไงไปติดตามกันได้เลยครับ
Taste of tape.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาผมบางนะครับหัวล้านหรือว่ามีเส้นผมที่หลุดร่วงอยู่เป็นประจำนะครับ เราต้องการตัวช่วยที่ทำให้ผมของเรากลับมาดกดำหนาแน่นเป็นกอมากขึ้น แล้วก็เวลาแสกผมไปเนี่ยทำให้เห็นได้เลยว่าช่องว่างระหว่างหนังศีรษะเนี่ยมันน้อยลงนะครับ ยังไงเนี่ยวันนี้เทปมีตัวช่วยมาแนะนำนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็คือ Hair DNA Genomics นะครับ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบชงนะครับ ละลายน้ำแล้วก็กินแค่วันละ 1 ซองเท่านั้นนะครับ ใน 1 แพ็กเกจ 1 กล่องแบบนี้นะครับ จะมีให้คุณ 10 ซองด้วยกันนะครับ กินต่อเนื่องได้ประมาณ 1 อาทิตย์ครึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกินต่อเนื่องเพื่อให้เห็นผลได้ในระยะเวลาประมาณ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ชงกับน้ำแล้วก็ดื่มก่อนนอนหลังอาหารเย็นมื้อสุดท้ายของคุณนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเส้นผมและหนังศีรษะที่มีสุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน รับรองว่าผมเนี่ยจะค่อยๆขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเทปเองเนี่ยได้รับผลิตภัณฑ์นี้มานะครับประมาณ 3 กล่องแล้วก็กินติดกันเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ก็สามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าหนังศีรษะของเทปที่มันเวลาแสกแล้วมันจะเริ่มมีแบบ รอยแยก เป็นร่องน้ำลึก Mariana Trench เห็นโล่งๆเลยว่าเป็นสีขาวเวลาแสกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเส้นผมมันขึ้นเป็นกอมากขึ้น แล้วก็มีลูกผมไรผมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแซมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลมากขึ้นเนี่ยเทปแนะนำว่ามันน่าจะต้องมากกว่า 30 วันหรือ 40 วันขึ้นไปถึงจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะครับ สำหรับส่วนประกอบสำคัญของตัว Hair DNA Genomics เนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของสมุนไพรจีนอย่างเจียวกู้หลานนะครับ แล้วก็ยังมีวิตามินแล้วก็โปรตีนโมเลกุลเล็กนะครับ ซึ่งจะช่วยนำไปซ่อมแซมหนังศีรษะและเส้นผมของคุณที่เสียหายหลุดร่วงเนี่ย แล้วก็เร่งกระบวนการการเกิดใหม่นะครับของเส้นผมบนหนังศีรษะของคุณทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยกลับมางอกเร็วขึ้นหนาแน่นขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนสารสกัดอื่นๆของเขานะครับก็ยังมีเมล็ดทับทิม สารสกัดจากเปลือกองุ่นนะครับแอลกลูตามีน สารสกัดจากตังกุย สารสกัดจากแอปเปิลนะครับสารสกัดจากสาหร่ายเคลวิตามินซีแล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เทปพูดและอธิบายไปนะครับก็จะเป็นส่วนผสมที่เป็นส่วนประกอบสำคัญใน Product ตัวนี้นะครับซึ่งจะช่วยซ่อมแซมบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของคุณที่ถูกทำลายนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะมีวิธีรับประทานผลิตภัณฑ์นี้กันยังไงครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูมันจะมาในหน้าตาแพ็กเกจแบบนี้ครับอันนี้เทปดึงออกมาแล้ว1ซองนะครับก็จะเป็น Product ด้านในหน้าตาเป็นซองแบบนี้ซึ่งก็จะสามารถตัดตรงนี้แล้วก็เทลงไปในแก้วน้ำแล้วก็ผสมน้ำกินเดี๋ยวอันนี้เทปจะลองชงให้ดูเลยนะครับ เราตัดกันก่อน แล้วก็เทลงไปอย่างนี้ครับ ใน1กล่องนี้จะประกอบไปด้วย10ซองซึ่งเราสามารถที่จะทานได้ต่อเนื่องกันประมาณอาทิตย์ครึ่งนะครับอันนี้เทปได้มาทั้งหมด3กล่องก็30วันพอดีสำหรับ1เดือนนะครับก็จะเป็น range ที่เขาบอกว่าสามารถที่จะเห็นผลได้ว่าผมของเราเนี่ยก็จะดกดำมากขึ้นแล้วก็หนังศีรษะก็จะโล่งน้อยลงนะครับ เขาแนะนำว่าให้ผสมกับน้ำในอุณหภูมิห้องประมาณ50มิลก่อนนะครับแล้วก็คนให้ละลายหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเติมน้ำให้เต็ม150มิลนะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำเย็นหรือเป็นน้ำผลไม้อะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะครับเพื่อที่จะทำให้การละลายของมันนั้นง่ายขึ้นนั่นเองครับ จะเป็น feel เหมือนไฟเบอร์นะดูแล้วแบบ แอบมีใยอาหารเบาๆคล้ายๆกับน้ำลูกแพรปั่นนะครับ เราก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ น้ำที่ชงแล้วแบบนี้นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะทานหลังอาหารก่อนนอนของคุณเป็นมื้อสุดท้ายได้เลยนะครับหรือถ้าใครทานอาหารเย็นเร็วหน่อยก็ไม่ต้องทานอาหารเพิ่มแล้วนะครับทานตัวนี้แทนได้เลยน่าจะอิ่มอยู่ท้องเหมือนกันนะครับแล้วก็แค่วันละซองเท่านั้นคุณก็จะมีผมที่ดกดำ แน่นขึ้นอย่างแน่นอนครับ รสชาติจะมีความหวานอมเปรี้ยวคล้ายๆกันกับพวกผลไม้ที่เป็นตระกูลบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อร่อยดีนะครับ ทานง่ายไม่เหม็นนะครับ ทานง่ายนะครับ กลิ่นดีนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย รับรองว่าใครซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าทานง่ายจริงๆนะครับ ใครอยากมีผมดกดำนะครับ หัวไม่ล้านอีกต่อไปสะบัดผมได้แบบไม่ต้องแคร์เนี่ย รับรองว่าตัวนี้จะต้องเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่เทปทานตัว Genomics นี้จริงๆ มาเป็นระยะเวลาประมาณตอนนี้ 20 วันแล้วนะครับ ตัวนี้จะเหลือเป็นกล่องสุดท้ายอีก 10 ซองนะครับ ซึ่งจะทานให้หมดนะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาแสกผมเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ารอยแสกเนี่ยมันไม่บางแล้วก็ไม่ใสเหมือนกับปกตินะครับ แล้วก็จะมีพวกลูกผมเนี่ยขึ้นมาใหม่มากขึ้น อันนี้แปลกมากเพราะปกติเทปจะเป็นคนที่ด้านหน้าไม่ค่อยมีลูกผมนะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีพวกเส้นผมเกิดใหม่เส้นเล็กๆแบบเนี้ยครับ เกิดขึ้นมามากยิ่งขึ้น แล้วก็ตามแสกพวกนี้มันก็จะรู้สึกว่าผมแน่นขึ้นแข็งแรงขึ้น แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามโนไปเองหรือเปล่า แต่คิดว่าจะกินต่อไปอีก 10 วัน แล้วก็จะลองดูผลซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประทับใจเพื่อนๆแน่นอน ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะนะครับ อยากให้ลองตัวนี้จริงๆครับ ยังไงวันนี้เทปขอบคุณ Hair DNA Genomics ด้วยนะครับ ที่มา partner กัน แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันด้วยเรื่องอะไร ตอนนี้เทปกลับมาทำวิดีโออย่างจริงจังแล้ว รับรองว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็มี Product ดีๆ มาให้เพื่อนๆดูกันอีกอย่างแน่นอนครับ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe Channel Taste of Tape ของเทปไว้เช่นเดิมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ